คือน้องหนูนะครับ ที่เป่าแคนนะครับเนาะอ่า ว่าไงนะครับคราวที่แล้วเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
มาแล้วก็อาจารย์ทำบุญกับน้อง
อืม
สองพันแล้วกลับไปน้องก็ถูกหวยด้วยหน่อยนึง
อืมโอ้คือน้องจุดจุดธูปได้ใช่ไหม
วันนั้นไม่ได้ซื้อเยอะ จ้ะก็ถูกกันที่มาด้วยกัน ทีวันนี้จะกลับกรุงเทพก็เลยมาไหว้
อืมได้มาไหว้อาจารย์ไหว้ปู่แล้วก็ขอพรนี่นะครับ คือเรียบเรียงมา คือมาครั้งที่แล้วนะครับ น้องอาจารย์เห็นน้องก็เลยมอบตังค์ให้ อ่า ให้น้องนะครับเนาะอ่าสองพันบาทนะครับ น้องก็จุดธูปได้ตัวเลขนะครับ ก็คือตัวเลขก็ออกมาตรงกับที่น้องจุดได้นะครับ แล้วก็ได้โชคไปนิดหน่อยนะครับเนาะวันนี้น้องจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ ก็เลยเข้ามากราบไหว้ขอพรปู่นะครับเนาะนี่ครับปกติปกติน้องอยู่กรุงเทพเหรอครับ
จ้ะกรุงเทพแต่ก็ไปเทศกาลก็มา
อ๋อ อ๋อไปไปมามา
เทศกาลก็มามาบ่อยอยู่ แต่ว่าน้องอยู่กรุงเทพ
อ๋อครับนี่นะครับ ความสามารถของน้องนะครับเนาะนี่ครับ อืม โอ้นี่ครับเก่งมากนะครับเก่ง
ขอบคุณครับขอบคุณปู่ยัง
ขอบคุณครั
มากนะครับเอ่อครับ
ปู่ให้โชคหนู
บ
ขอบคุณยังครับ
ขอบคุณปู่ครับ
ให้อะไร
นี่นะครับนะ
ที่ให้โชคให้ลาภครับ แต่ว่าผมเป่าแคนแบบเหมือนเสียงพิณก็
อืมอืมอืม
อ๋อ
นี่นะครับเนาะอืมนี่นี่นะครับอืมความสามารถนะครับ
อ่า
น้องก็อายุยังน้อยอยู่นะครับ
สิบเก้าครับ
ก็จะ เท่าไหร่นะ
สิบเก้า
สิบเก้าแล้ว
โอ้
ครับ
ก็พัฒนาช้าตัวช้า
สิบเก้านะครับโอ้โหครับครับนี่
ชื่อนายอะไรนะของชื่อนาย
ครับ
ผมชื่อนายกวีพงษ์จันไทยคีรีครับ
อายุ
อายุสิบเก้าปีครับ
น้องอะไร
ชื่อหนูครับ
ชื่อหนูเขา
นี่นะครับนะ
ชื่อหนูเป็น แต่ว่าผมเป็นหมอแคนอันดับหนึ่งเหมือนอาจารย์สมบัติเหอะ
อ่านี่นะครับนะ
อยากเป็นเหมือนอาจารย์สมบัติ
นี่นะครับนะอ่าน้องไปเรียนมาจากไหนครับเนี่ยได้ฝึกฝนจาก
เรียนโทรศัพท์ฟังแล้วก็
โอ้ ฟังทางโทรศัพท์
เทียบค่ะ เทียบ
โอ้เทียบหัดเป่าเรื่อยๆโอ
เทียบเสียงแล้วก็หัดเป่าเอาค่ะ
้ นี่นะครับนะ
ได้คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดได้เก่ง
อืม คีย์บอร์ดเก่ง
อิเล็กโทน
เก่งค่ะนี่คีย์บอร์ดได้
โอ้นี่นะครับนะ เดี๋ยว
คีย์บอร์ดเล่นได้ เล่นแต่เอง
อืมนี่นะครับความสามารถของน้องจริง
เป็นเพลงได้
ๆ นะครับ ไม่อ่า
โหวตโหวตก็เป่าเป็นเพลงได้
อ่า นี่นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่คนเราไม่ใช่ว่าเกิดมาจะมีพรสวรรค์อย่างมันต้องมีพรแสวงด้วยนะครับแสวงหาอย่างน้องนี่ก็ อ่า ศึกษาทาง YouTube นะครับเนาะฟังเทียบเสียงจาก อ่า โทรศัพท์นะครับนี่ครับก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับเนาะ
นี่ไง อาจารย์ให้ก็ได้แคนตัวนี้ไง
อืม
อ๋
หนูชอบเล่นแคน
โอ้
อ
ก็พอดีไปซื้อแคน
โอ้ได้แคนตัวนี้พอดีเหรอโอ้นี่นะครับนะ
ครับ ราคาเท่าไหร่นะหนูไปซื้อมา
อืม
พันแปดครับ
นี่นะครับ อาจารย์ให้ไปสองพันนะครับน้อง
ได้ได้ของถูกใจของชอบชอบแคน
ชอบแคนนะครับอยากได้แคนก็ไป
ได้แคนพอดี
ได้แคนพอดีนะครับพันแปดนะครับเนาะ
เปล่าครับ แต่ว่าผมซื้อเองครับ
เออ นี่นะครับเนาะ
ก็หนูอาจารย์อาจารย์ให้แล้วหนูก็ไปซื้อ
พันแปด
เอาอาจารย์
เอง
ให้ตังค์น้องก็ไปซื้อเองนะครับเนาะ
อ่ะเป่าสักเพลงหนะครับเดี๋ยวส่งให้อาจารย์ดู
อ่ะขอเพลงพ่อๆซึ้งๆขอบคุณอาจารย์นะเพลงขอบคุณ
อ่าส่งให้อาจารย์เพลงดิ
เดี๋ยวจะส่งให้อาจารย์ดู
อาจารย์นะ
ลาย
เดี๋ยวอาจารย์ลงมา
ลายรถไฟครับ
อะไรรถไฟอ่ะเอาเพลงเพลงขอบคุณอาจารย์หน่อยสินี่ไปเป็นลายรถไฟ แขนลายรถไฟ
โอ้ยเสียงรถไฟนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เสียงแต่รถไฟ
เสียงระฆัง อืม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 เสียงสิบล้อ
เอาลายยาวๆตัวลายยาวๆเพราะๆยาวๆไปเลยยาวๆอ่า
เสียงสิบล้อ
ไก่ย่างจ่าไก่ย่าง จิ้มหลอดก็จิ้มหลอด โอเลี้ยงจ่าโอเลี้ยงในฟิลิมครับในฟิลิมครับข้าวโพดจ้าข้าวโพด
เลขอะไรนะมั้ง ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่รู้จะเข้ามากี่คนนะครับไม่
เก้าแปดสอง เก้าแปดสอง
สองเราจะพาดูเลขทูบน้องนะครับเนาะ
นี่เอาเพลงพญาสูบนี่แล้ว
นี่นะครับก็อยากคุยกับน้องก็ต่อมาบ่าวพักศิษย์อาจารย์น็อตตี้ได้นะครับอ่าน้องก็มีความสามารถนะครับพยายาม
ดีเลยอยากได้แคนได้แคนพอดีเลย
น้องอยากได้แคนก็ได้แคนนะครับเนาะ
เป่าแคนจบเลยครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเป่าแคนจนจบเลยครับ
ครับ
นี่เนาะ
เก่งครับ
ครับ ต่อไปน้องก็จะฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับลายแคนนะครับแต่น้องใจเก่งคีย์บอร์ดนะครับ น้องบอกว่ามีความสามารถเล่นคีย์บอร์ดได้นะครับ น้องจะลงไปกรุงเทพก็เลยเข้ามากราบไหว้ปู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ก่อนนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ไงเลขทูบ
สวัสดีค่ะ
เลขทูบน้อง